ชีวิตที่เคยต้องต่อสู้ดิ้นรนดูเหมือนไม่มีทางออก แต่ด้วยการกราบไหว้และบูชาเทพเจ้าในปีนักษัตรที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ ทุกคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองได้ การทำบุญและการขอพรจากเทพเจ้าที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้ดวงชะตาของคุณเปิดกว้าง รับโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับดวงชะตาของห้านักษัตรที่ดวงพลิกจากชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยกลายเป็นเศรษฐีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวิธีการกราบไหว้เทพเจ้าที่จะช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองขึ้น ไม่ว่าใครที่เกิดในนักษัตรเหล่านี้จะพบกับความโชคดีและความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ สำหรับใครที่อยากรู้ว่านักษัตรทั้งห้าใดบ้างที่จะมีโชคลาภจากการบูชาเทพเจ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะมาร่วมสำรวจดวงชะตาของพวกเขา พร้อมเคล็ดลับในการกราบไหว้เทพเจ้าที่จะช่วยเสริมโชคในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในด้านการเงิน การงานหรือความรัก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ดวงชะตาพร้อมการกราบไหว้เทพเจ้าของห้านักษัตรที่ดวงพลิกจากชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยจนรวยถึงขั้นเศรษฐีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นปีแห่งการพลิกผันที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนในห้านักษัตรที่มีดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตที่เคยลำบาก มุ่งสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จอย่างมากมาย ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาด้วยบังเอิญ แต่มาจากการทำงานหนัก การเสริมดวงชะตา รวมถึงการกราบไหว้เทพเจ้าที่จะช่วยผลักดันให้ชีวิตพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยการบูชาเทพเจ้าตามวิธีที่ถูกต้อง จะทำให้มีโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น นักษัตรแรกได้แก่ปีชวด สำหรับคนเกิดปีชวดถือเป็นปีแห่งการพลิกผัน โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีชวดจะได้รับการสนับสนุนจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภ พระพิฆเนศ และเทพเจ้าหลักๆ เช่น องค์พระศรีรัตนตรัยเทพ ซึ่งการบูชาเทพเหล่านี้จะช่วยเสริมโชคลาภด้านการเงินและการทำให้การลงทุน หรือธุรกิจที่คิดไว้ อาจประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยการกราบไหว้และการขอพรจะต้องสวดมนต์ขอความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสม่ำเสมอ นักษัตรที่สองได้แก่ปีมะเมีย คนเกิดปีมะเมียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับความสำเร็จที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน การกราบไหว้เทพเจ้าฮกลกซิ่ว หรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ที่มีความสัมพันธ์กับการเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จะช่วยเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาของคุณ นอกจากนี้การบูชาเทพเจ้าแห่งการปกป้องและคุ้มครองอย่างพระกฤษณะ ก็สามารถช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีและดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามา นักษัตรที่สามได้แก่ปีมะเส็ง คนเกิดปีมะเส็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง การบูชาเทพเจ้าหลัก เช่น พระแม่อุมา หรือเทพเจ้าแห่งการคุ้มครองการเงิน จะช่วยให้สามารถฟื้นฟูสถานการณ์ทางการเงิน และความสัมพันธ์ที่เคยติดขัดได้ เทพเจ้าเหล่านี้จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาของคุณมีความเจริญรุ่งเรือง และโอกาสทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามา นักษัตรที่สี่ได้แก่ปีมะโรง สำหรับคนเกิดปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการทำธุรกิจ หรือการลงทุนที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว การบูชาเทพเจ้าที่เสริมพลังในการสร้างฐานะ เช่น พระแม่กวนอิมหรือพระนารายณ์ จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงในชีวิต และสามารถพลิกจากการล้มเหลวในอดีตให้เป็นความสำเร็จในอนาคต นักษัตรที่ห้าได้แก่ปีฉลู ปีฉลูจะได้รับความโชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยเฉพาะในด้านการเงิน การกราบไหว้เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เช่น เทพเจ้าไฉสิงเอี้ย หรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ จะช่วยเสริมดวงให้คุณมีโอกาสร่ำรวย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การลงทุน หรือธุรกิจส่วนตัว พลังจากการบูชาเทพเจ้าเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง วิธีการกราบไหว้เทพเจ้าเพื่อเสริมโชคลาภ ควรบูชาด้วยความศรัทธาและความตั้งใจจริง ใช้ธูปสามดอกหรือเก้าดอกในระหว่างการบูชา ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต การเงินและการงาน เสนอมอบข้าวต้มทรงเครื่องหรือผลไม้สดเป็นเครื่องบูชาตามความเชื่อ สวดบทสวดที่เหมาะสมกับเทพเจ้าแต่ละองค์ให้ครบถ้วน การกราบไหว้และบูชาเทพเจ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกผันดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้น และสามารถนำพาไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จในชีวิตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อถึงเวลาที่ดวงชะตาของห้านักษัตรนี้ได้พลิกผันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเขาจะพบกับโชคใหญ่และความสำเร็จที่ตามมาอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้การกราบไหว้เทพเจ้าและการทำบุญเสริมดวง ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เชื่อมั่นในพลังของการบูชาเทพเจ้าจะช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาเสริมดวงชะตาของคุณให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ